พนักงานของห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครราชสีมาเร่งจัดเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดให้บริการแก่ลูกค้าในวันนี้โดยเฉพาะร้านอาหารมีการจัดวางโต๊ะเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งรับประทานเว้นระยะห่าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและให้นั่งเพียงโต๊ะละหนึ่งคนหรือถ้าหากมาเป็นครอบครัวก็จะใช้ฉากกั้นระหว่างบุคคล ทั้งยังมีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างสำหรับลูกค้าที่รอซื้ออาหารส่วนช้อนส้อมตะเกียบจะถูกบรรจุในถุงพลาสติกเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อตามมาตรการของรัฐบาล ขณะที่พนักงานภายในห้างทุกคนจะต้องสวมแมสเฟสชิลด์และถุงมือนอกจากนี้ยังเพิ่มจุดคัดกรองและลงทะเบียนลูกค้าที่เข้าใช้บริการซึ่งทุกคนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทั้งก่อนเข้าห้างและระหว่างที่อยู่ภายในห้าง ส่วนที่จังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ทางเทศบาลอนุญาตให้เปิดตลาดแคมของหรือถนนคนเดินริมฝั่งโขงซึ่งเดิมจะเปิดทุกเย็นวันเสาร์แต่จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปิดตลาดไปนานกว่า สอง เดือน โดยทางเข้าออกตลาดก็มีเจ้าหน้าที่คอยคัดกรองประชาชนพ่อค้าแม่ค้าของตลาดจะต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยทุกคนต้องมีการเว้นระยะห่างและมีเจลล้างมือไว้ให้บริการทุกร้านครับ